สวัสดีครับ มื้อนี้มีน้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆ ง่ายๆ นัวๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง น้ำยาซี่โครงไก่เด้อครับ เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง รับรองว่าทีเด็ดครับ สำหรับวิธีเฮ็ดกะง่ายๆ ครับพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสกับเกลือนะครับ ตามด้วยพริกแห้ง กระชาย ข่า ตะไคร้ กระเทียมครับ หอมแดง พอแต่น้ำเริ่มเดือด เราก็เอาโครงไก่กับอกไก่ครับพี่น้อง ลงต้ม ต้มจนว่ามันสุกพู้นล่ะครับ พอแต่สุกได้ที่ เราก็ตักออกครับ โครงไก่กับอกไก่เราก็สิเอามาฉีกเป็นชิ้นเด้อครับ ส่วนเครื่องเราก็สิตักออกไว้ถ้าตำเป็นเครื่องแกงครับพี่น้อง โครงไก่เราก็สิฉีกเป็นชิ้นเด้อครับ โครงไก่ อกไก่ แล้วก็เอามาต้มไว้ครับพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยครับ ใส่ผงปรุงรส น้ำปลาร้าเด้อครับ ตามมากับน้ำปลาครับ มื้อนี้สิเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่มสีสันครับ ส่วนเครื่องเราสิเอาอกไก่ครับลงตำ อกไก่ตำให้มันแตกครับ ตามมากับเครื่องที่เราต้มไว้ครับ กระชาย ส่วนความเผ็ดนี่เอาตามมักเลยนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายครับพี่น้อง น้ำแกงก็สิสีแดงงามครับ ตำให้มันเข้ากันให้มันแหลกครับ นี่ครับพี่น้อง แหลกประมาณนี้นะครับ ใส่ในน้ำแกงครับ น้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง ค่อยคนให้มันเข้ากันครับพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งนะครับ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มจักหน่อยหนึ่ง พอถ้าได้ที่แล้วค่อยใส่ต้นหอมกับผักชีลาวครับ คนๆ ให้เข้ากันอีกรอบ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ง่ายๆ บ่ครับ หอมๆ นัวๆ ครับ น้ำแกงนี่แบบเข้มข้นครับ กินกับข้าวปุ้นเด้อครับ สุดยอดครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ครับ